สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับไฮไลท์ไฟมันๆกับยอดมวยโลก channel boxing นะครับท่านผู้ชม วันนี้หยิบเอาไฮไลท์ของ แดนนี่ การ์เซียนะครับ ในสมัยที่ยังครองตำแหน่งแชมป์ รุ่นไลท์เวลเตอร์เวทอยู่นะฮะทั้ง ดับเบิลยู บี ซี นะครับ เรียกว่าครองแชมป์ ที่ต่อยชนะอีริค โมราเลสมาแหละนะไฟนี้เป็นไฟที่สองที่ทั้งคู่เจอกัน นะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับโมราเลสนี่กางเกงสีขาว แดนนี่ การ์เซียก็ แฟนมวยชาวไทยรู้จักกันดีรายนี้หนักในพิกัด เวลเตอร์เวทไลท์เวลเตอร์เวทนี่ถือว่าเอาการที่เอาเอาการทีเดียวสำหรับหมัดของแดนนี่ การ์เซียนะครับโอ้ยนี่โมราเลสก็บวกขวาไป นะกาเซียก็ค่อยขยับเดินเข้าหานะเพราะว่า โมราเลสนี่ก็ไม่ธรรมดานะเม็กซิกันกับปอร์โตริโกเจอกันนะกาเซียปอร์โตริโกแต่ว่าเชื้อสายอเมริกันนะครับ นะคู่ปรับตลอดกาลอยู่แล้ว เอากาเซียทิ้งขวาไปนะ โมราเลสก็ทิ้งขวาขึ้นบนไปนะแล้วก็ตบด้วยหมัดฮุกซ้ายไปกาเซียตุยลำตัวไปทีหนึ่ง เอา
So far in this fight, Morales uh, has not really
นี่กาเซียก็ขยับ
jabs.
เดินก็หาช้าๆนะเป็นแชมป์นะครับกาเซียนี่เป็นแชมป์อยู่
Clearly, Garcia the quicker of the two.
นะ ก็แทกแยบไป ถือว่ามันหนักนะในพิกัดนั้นนะครับเวลเตอร์เวทและเวลเตอร์เวทนี่กาเซียนี่กินเรียบเลยนะ หมัดว่าจะดูโอ้ยนี่นะหมัดซ้ายฮุกซ้ายตัดลำตัว
Morales just right now is a stationary target.
นี่หมัดซ้ายตัดลำตัวหมัดซ้ายขึ้นบนอย่างนี้นะฮะ นอกคู่ต่อสู้มาเป็นว่าเล่นเลยในยุคนั้นสมัยนั้น
Takes a right hand.
ต้องยกให้เขาแหละนะครับกำปั้นหนักเอาเรื่องเอาการเอางานกันเลยทีเดียว เนี่ยกาเซียเอาโมราเลสออกกระแทกแยบซ้ายไปสองสามทีแล้วก็ออกขวาตามนะ รู้สึกเหมือนร่างกายจะฉุไปนิดนึงนะโมราเลสนะ
Final ten seconds.
น้ำหนักเยอะขึ้นนะครับ
Yeah.
นี่เอากาเซียก็อุ้ย
Why not? Good strategy with a guy who had to lose some weight, see if he can get the steam out of him.
ดักด้วยหมัดขวา โมราเลสก็ สวนเลยนะ ออกซ้ายแล้วออกขวาตามนะครับหมดยกไปขึ้นมาอีกนะอีกยกหนึ่ง ยกที่สามนะครับ ขึ้นมานี่กาเซียก็ตุยตัดลำตัวเนี่ยทิ้งนี่หมัดฮุกซ้ายของกาเซียนี่นะครับ นี่จับตาดูให้ดีหมัดนี้เนี่ยโอ้ยมันเด็ดขาดจริงๆหมัดฮุกซ้ายกาเซียเนี่ย แกบิดไปทั้งตัวนะต่อยหมัดฮุกซ้ายเอา
It's just a case of Garcia out.
โมเลสทิ้งขวาไปนะกาเซียก็ตัดลำตัวด้วยหมัดขวาเหมือนกันกระแทกแยบซ้ายไปแลกกันเลยนะนี่ทิ้งอู้นี่หมัดฮุกซ้ายของกาเซีย นะเหวี่ยงเข้าเต็มๆเหมือนกัน นะโมเลสยังทนได้นะครับ
The head, too.
ก็จะอยู่ในช่วงขาลงของโมราเลสนะท่านผู้ชมเพราะโมราเลสนี่ต่อยมวยก็มานานเหมือนกัน ในยุครุ่งๆนี่ก็เป็น ดีระดับปอนด์ต่อปอนด์เหมือนกันนะครับ ยอดมวยเม็กซิกันรายนี้ กาเซียก็โอ้ยงัดอัปเปอร์คัตซ้ายแล้วก็ทิ้งขวาตามบวกขวาเลยนะ ยกนี้เริ่มเข้มข้นขึ้น นะทั้งคู่นี่ไม่หนีกันเยอะนะครับโมราเลสขยับเข้าหากาเซียทิ้งขวาไป นะ กาเซียก็ยังหาจังหวะอยู่ นะนี่นะทิ้งขวาโอ้ย่อเลยนะย่อเลยเนี่ยหมัดนี้นี่เนี่ยดูจับตาดูนะเอายังไงหมดยก หรือยังไง เอาหมดยกไปก่อนนะครับโอ้ยโชคดีไปนะรู้สึกว่าข้อเท้าจะกระเพกกระเพกอยู่โมราเลสนะ โอ้ยโดนมาตะกี้นี่ย่อเลยนะดูจังหวะภาพช้ามีไหมไม่มีนะขึ้นมายกสี่เลยนะครับกาเซียนี่ก็ เดินเบียดเลยนะรู้จังหวะจับจังหวะคุมจังหวะได้ก็เดินเบียดเลยตอนนี้ เดินเบียดก็หาโมราเลสเลยนะ กระแทก ซ้ายยาวๆไปก็ทิมหมัดขวาตรงไปทีหนึ่ง ซ้ายยาวๆไปนี่นะพอออกขวานี่แกจะบิดลำตัวเตรียมที่จะออกหมัดฮุกซ้ายเลยนะครับ นี่นี่ฮุกซ้ายไปทีหนึ่งของกาเซียนะ หมัดฮุกแกนี่แรงจริงๆนะพอออกขวาได้จังหวะแกบิดลำตัวใส่หมัดฮุกซ้ายเลย นี่ นะหมัดฮุกซ้ายของกาเซียนี่อุ้ยนะทิ้งขวาวืดไปกาเซีย โมเลสกระแทกยับอุ้ยเนี่ยโดนแล้วมีแกว่งนะ โมเลสโดนแล้วมีแกว่งนะครับ แกว่งจริงนะ ว่ากำศึกมานานเนาะนักมวยอย่างนี้นะครับมวยเก่งก็ต่อยรอแพ้กันทั้งนั้นแหละท่านผู้ชมนี่กาเซียทิ้งขวาไป นะ กาเซียก็หาจังหวะอยู่โอ้เนี่ยเนี่ยเราออกมาซ้ายสวิงด้วยหมัดฮุกซ้ายอย่างนี้นะครับนี่ อุ้ยหงายท้องคอพาดเชือกกับพี่เลี้ยงต้องกระโดดขึ้นเวทีมาอุ้ยอย่ามาดูอาการ กรรมการต้องนับโอ้ยไม่เอาแล้วเอาไม่เอาแม้พี่เลี้ยงขึ้นมาขนาดนี้คงไม่เอาแล้วนะครับนี่แหละ กาเซียก็น็อกเลยนะครับอิริกมูราเลสนี่คอพาดเชือกเลย จังหวะการออกหมัดที่รุนแรงนะหมัดฮุกซ้ายของแดนนี่กาเซียนี่ นะ ถือว่าหนักเอาเรื่องเลยนะครับใครโดนเป็นลงเลย โมราเลสนี่ต้องโอ้โหเนี่ยโดนเข้าไปเนี่ยถึงกับ คอพาดเชือกกั้นเวทีนะ นี่ดูจังหวะภาพช้านะครับท่านผู้ชมกาเซียออกหมัด นี่บิดเลยนะนี่หมัดแรกนี่ที่ย่อไปแล้วนะโดนขวาตรงนี่ถึงกับย่อแล้วก็หมดยกไปก่อนนี่ ถือว่าโชคดีไปในปลายยกที่สามขึ้นมายกที่สี่นี่ก็เลยไม่รอดเลยนะนี่ดูจังหวะ นี่หมัดที่ทำให้อีริกโมราเลสย่อลงไปนะนี่ ฮุกซ้ายตามวืดไป ปลายยกพอดีนะฮะระฆังช่วย คุณพระระฆังช่วยจริงๆนี่ แล้วพอพอขึ้นต้นมายกสี่การ์เซียเห็นนะก็นี่นะโอ้ยโดนจับศอกเข้าไปคางเต็มๆอย่างนี้ หงายท้องสินะเนี่ยโดนจังเลยนะครับปั้งเนี่ยหมุนเลย เนี่ยดูจังหวะนี่แหละครับไฮไลท์ไฟท์มันกับยอดมวยโลก channel boxing วันนี้ หยิบเอามาฝากกันอีกคลิปหนึ่งนะครับชอบกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นการมองเห็นด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อน นะ เดี๋ยวจะสรรหาคลิปต่างๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ
Sometimes Garcia throws wide left hooks. Not that time. It was perfect, and it was too much for the thirty-six-year-old Morales, who was already showing signs of wearing down in this fight.
Yeah, no question about it. Just, I mean, that's about as good as it gets.